นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ สามสิบห้า ตอน เฟรนช์คิส คุณรัตนายืนมองน้ำมนต์ด้วยความสนใจ เห็นหญิงสาววิ่งไปที่ห้องเก็บของเล็กๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องนี้นัก แล้วก็กลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาด จากนั้นก็ลงนั่งคุกเข่าเพื่อเช็ดปัสสาวะบนพื้น โดยไม่มีทีท่ารังเกียจแต่อย่างใด ทำไมไม่เรียกจิ๊บมาทำล่ะ เช้าๆแบบนี้จิ๊บคงยุ่ง ช่วยป้านุชทำอาหารเช้าอยู่ในครัวค่ะ ส่วนคนอื่นๆเขาก็มีหน้าที่ของเขาที่ต้องทำ เธอรู้ เพราะตลอดเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ เธอมักจะไปเดินเดินดูว่าคนงานทำอะไรกันบ้าง และยังมีน้ำใจช่วยงานบางอย่างเวลาที่เธอว่างอีกด้วย เธอถือคติอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูทำได้ ต่อไปอาจต้องทำมากกว่านี้ เพราะหนูหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่าคนเป็นอัมพาตอาจกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่อยู่ เกิดคุณพลขับถ่ายตอนกลางคืน หนูไม่อยากไปปลุกใครมาทำให้กลางดึกค่ะ ขณะพูด เธอก็ยังไม่หยุดมือ นำน้ำยาทำความสะอาด ซึ่งมีกลิ่นหอมเย็นๆ เทลงบนผ้าแล้วเช็ดพื้นซ้ำอีกครั้ง ตกลงเธอจะกลับเข้ามาในชีวิตลูกชายฉันใช่ไหม คุณรัตนาถามเพื่อความแน่ใจ น้ำมนต์หยุดมือแล้วลุกขึ้นยืนก่อนจะพูดออกมา คุณรัตนาคะ หนูเข้าใจนะคะ ที่คุณห่วงไม่อยากเห็นคุณพลต้องเป็นอะไรไป หนูก็ห่วงเขาเหมือนกันค่ะ หนูไม่เชื่อเรื่องตัวซวยที่คุณพูด เพราะหนูเชื่อแม่หนูมากกว่า แม่บอกว่าไม่มีใครทำให้ใครซวยได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าหนูเป็นตัวซวย ที่ทำให้เขาต้องมาเป็นแบบนี้จริงๆ หนูก็จะขอรับผิดชอบ ด้วยการมาดูแลเขาจนกว่าเขาจะหาย แล้วหนูก็จะเซ็นใบหย่าให้ด้วย ถ้าคุณรัตนาต้องการ เพราะหนูไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากขอมาอยู่ดูแลเขาเฉยๆค่ะ ไอ้เรื่องหย่าน่ะ เอาไว้พูดกันทีหลังก็ได้ แต่ตอนเนี้ยฉันอยากจะบอกว่าถ้าเธอคิดจะอยู่ดูแลเขาจนกว่าเขาจะหาย เธอก็ต้องอยู่ไปตลอดชีวิตเขาเลยล่ะ เพราะหมอบอกแล้วว่าเจ้าพลเป็นอัมพาตถาวร ไม่มีทางรักษาให้หายได้ ฉันขอถามหน่อยเถอะว่าเธอจะยอมจมปลักอยู่กับผู้ชายที่เป็นอัมพาตงั้นเหรอ เธอจะไม่ได้มีชีวิตคู่ที่เป็นปกตินะ ผู้หญิงเราเวลาเลือกคู่ก็ต้องอยากได้คนที่เขาดูแลเราได้ แต่เจ้าพลน่ะดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยนะ เธอรับได้เหรอ ได้ค่ะ น้ำมนต์ตอบทันที คุณรัตนาคะ หนูไม่ได้แช่งนะคะ แต่หนูขอถามหน่อยค่ะ สมมุติว่าวันหนึ่งคุณอุทัยต้องกลายมาเป็นแบบคุณพลตอนนี้ คุณจะทิ้งเขาไหมคะ ไม่มีทาง คุณรัตนาตอบทันทีเช่นกัน ฉันเข้าใจคำถามเธอนะ แต่เธอจะเอาคู่ของเธอมาเทียบกับคู่ของฉันไม่ได้ เพราะฉันกับคุณอุทัยเรารักกันมานานจนไม่อาจแยกจากกันได้แล้ว จะสุขจะทุกข์ยังไงก็ทิ้งกันไม่ได้หรอก แต่สำหรับเธอ น้ำมนต์ เธอเพิ่งจะมารู้จักเจ้าพลได้ไม่นาน ความผูกพันมันยังไม่มากเท่ากับฉันกับคุณอุทัยที่มีให้กันหรอก ฉันอยากให้เธอคิดดีๆ เพราะถึงแม้เจ้าพลมันจะเป็นลูกคนรวย แต่เธอก็ทั้งสาวทั้งสวย เธอยังมีโอกาสไปเจอผู้ชายที่ทั้งดีและรวย โดยที่เขาไม่ได้พิกลพิการแบบเจ้าพลอีกเยอะ หนูไม่ได้ต้องการไปเจอใครอีกค่ะ หนูต้องการคุณพลคนเดียว บางครั้งความรักมันก็ไม่เกี่ยวกับระยะเวลานะคะ หนูเคยเห็นตั้งหลายคู่ที่คบกันนานๆ พอแต่งงานกันแป๊บเดียวก็เลิก ขณะที่บางคู่คบกันไม่นาน แต่แต่งกันแล้วกลับอยู่กันได้ยั่งยืน หนูยืนยันว่าหนูอยากอยู่ดูแลคุณพลค่ะ ขอโอกาสให้หนูนะคะ น้ำมนต์ยกมือขึ้นพนม สายตาวิงวอน คุณรัตนายืนนิ่ง เธอกำลังคิดทบทวนในสิ่งที่หญิงสาวตรงหน้าพูดมาทั้งหมด ต่อเมื่อมองลึกไปในดวงตาของลูกสะใภ้ก็เห็นแต่ความมุ่งมั่นและจริงใจ เธอจึงเริ่มจะเชื่อแล้วว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะรักลูกชายเธอด้วยใจจริง จึงตอบไปว่า ก็ตามใจเธอก็แล้วกัน ฉันไม่มีอะไรขัดข้อง พูดจบ คุณรัตนาก็เดินออกจากห้องไป น้ำมนต์ทำความสะอาดพื้นจนเสร็จ จึงไปเคาะประตูเรียกคนในห้องน้ำอีกครั้ง คุณพลคะ เปิดประตูหน่อยสิคะ ฉันเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ ประตูค่อยๆแง้มออก แต่พอเธอจะดันเข้าไป เขาก็ขืนไว้ ยื่นมือมารับเสื้อผ้าแล้วปิดประตูกลับไปใหม่ น้ำมนต์จึงต้องตะโกนคุยกับเขาตรงหน้าประตู คุณเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งนั่งรถเข็นนะคะ ขอฉันเอารถเข็นไปทำความสะอาดก่อน ไม่ต้อง ผมเช็ดเสร็จแล้ว เขาตะโกนตอบกลับมาห้วนๆ ไม่นานนักชายหนุ่มก็ออกมาจากห้องน้ำ เขาอยู่ในชุดเสื้อยืดสีฟ้าและกางเกงวอร์มสีดำที่น้ำมนต์จัดให้ พอเห็นเธอกำลังจะมาช่วยเข็นรถเข็น เขาก็ยกมือห้ามไว้ คุณไม่ต้องมาทำอะไรให้ผม ผมดูแลตัวเองได้ ถ้ากลับมาเพราะสงสารไม่ใช่เพราะรัก ก็กลับบ้านไปเลย คุณอยากรู้ว่าฉันรักคุณแล้วหรือยังใช่ไหมคะ ใช่ งั้นไปกินอาหารเช้าข้างล่างกันก่อนนะคะ น้ำมนต์คิดออกแล้วว่าจะใช้อะไรเป็นการต่อรองให้เขาเชื่อฟังดี เมื่อก่อนแค่ทำเสียงแข็งๆหรืออ้อนๆนิดหน่อย เขาก็ยอมทำตามทุกอย่างแล้ว แต่หลังจากที่โดนเขาผลักตกเตียงเมื่อคืน ก็คิดว่าวิธีเหล่านั้นคงใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เธอยิ้มกับตัวเองแบบมีเลศใน โต๊ะปิกนิกพกพาสีน้ำตาลอ่อนถูกกางออกแล้วตั้งไว้ที่ริมสระว่ายน้ำหลังบ้าน น้ำมนต์บอกให้ป้านุชนำอาหารเช้ามาเสิร์ฟที่นี่เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเพราะรู้มาว่าตั้งแต่เขากลับมาอยู่บ้านก็ไม่ยอมออกจากห้องนอนเลยทั้งๆที่ในบ้านก็มีลิฟต์แม้จะต้องนั่งรถเข็นแต่ก็ขึ้นลงสะดวกแต่เขาก็ขังตัวเองอยู่แค่ในห้อง ป้อนหน่อย เขาสั่งห้วนๆเป็นอัมพาตแค่ท่อนล่างทำไมทำเหมือนเป็นอัมพาตทั้งตัวล่ะคะ ไม่ต้องป้อนแล้ว เขางอนกินเองก็ได้ โอ้มาค่ะฉันป้อนให้ก็ได้เธอแย่งช้อนจากมือเขา ป้านุชยืนมองดูอยู่ไม่ห่างเห็นน้ำมนต์ป้อนข้าวสามีสลับกับตักข้าวเข้าปากตัวเองก็ชื่นใจและยิ่งเมื่อเห็นชายหนุ่มรับประทานข้าวจนหมดจานก็พูดออกมาด้วยความยินดี โอ้ยป้าดีใจจังเลยค่ะคุณพลกินข้าวหมดจานเป็นครั้งแรกตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน น้ำมนต์ยิ้มให้ป้านุชแล้วหันมาถามเขา เติมข้าวอีกหน่อยไหมคะ ไม่เอาแล้วท้องจะแตกอยู่แล้ว แหมพอมีเมียมาป้อนก็กินสะพุงกลางเลยนะคะคุณพล ป้านุชแซวยิ้มยิ้มแต่พอเห็นตาขวางๆของเขาจึงหุบยิ้มทันที งั้นป้าเก็บโต๊ะเลยนะคะ จอมพลรอให้หัวหน้าคนรับใช้จัดการเก็บสำรับอาหารบนโต๊ะแล้วยกถาดอาหารกลับเข้าไปในตัวบ้านก่อนแล้วค่อยเอ่ยถามน้ำมนต์ บอกได้หรือยัง บอกอะไรคะ อ้าวก็ไหนพูดว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะบอกไง ฉันพูดว่าไปกินอาหารเช้าข้างล่างกันก่อนนะคะไม่ได้พูดว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะบอกสักหน่อย หญิงสาวกลั้นยิ้มทำให้ชายหนุ่มหันหน้าเมินไปอีกทางหลงกลเธอจนได้ แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจที่จู่ๆเธอก็ลุกมานั่งตักเขาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ทำอะไรไม่ถูกเพราะเคยแต่เข้าหาเธอก่อนพอเธอเข้าหาก่อนบ้างก็เกิดขัดเขินขึ้นมาซะงั้น เขาอมยิ้มพร้อมก้มหน้างุดงุดแอบเขินจนใบหน้าแดงระเรื่อแถมยกมือมาเกาหัวแกลกๆด้วย น้ำมนต์โอบแขนสองข้างของตัวเองไว้กับลำคอของเขาโน้มใบหน้าลงไปใกล้ใบหูจนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆแล้วกระซิบแผ่วเบา ถ้าไม่รักแล้วจะกลับมาล่ะคะ พูดจบเธอก็ยื่นริมฝีปากบางนุ่มมากดที่ปากเขาเบาๆจากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนปลายจมูกตนเองไปแตะปลายจมูกเขา แล้วส่ายหน้าเล็กน้อยให้จมูกถูกันไปมา จอมพลใจเต้นระรัวเขากระชับเอวเธอไว้แน่นและเมื่อได้โอกาสเขาก็ไม่รอช้าประกบริมฝีปากไปที่ปากเล็กจิ้มลิ้มนั้นหนักหน่วงจนปากเธอเผยอกว้างเขาก็ค่อยๆดันลิ้นอุ่นๆเข้าไปในโพรงปากหวานฉ่ำน้ำมนต์สะดุ้งเพราะยังไม่เคยคุ้นกับสัมผัสแบบนี้เธอดันตัวออกห่างจากเขาเล็กน้อยใบหน้าเธอแดงก่ำยิ่งกว่าใบหน้าเขาหลายเท่าตัวนัก คุณพลเอาใหญ่แล้วนะคะ หญิงสาวทุบอกเขาเบาๆ เขาเรียกว่าเฟรนช์คิสครับที่รัก สายตาหวานเยิ้มคู่นั้นกลับมาแล้ว น้ำมนต์ใจชื้นขึ้นเป็นกอง ที่เขากำลังจะกลับมาเป็นจอมพลคนเดิม คนที่คอยเรียกเธอว่าที่รักอยู่แทบทุกวัน เขายังคงมองเธออย่างไม่ละสายตา ทำให้เธอเคอะเขินจนต้องลุกจากตัก แต่ก็โดนดึงตัวไว้ เธอเลยต้องหยิกแขนเขาแรงๆ จึงถูกปล่อยให้เป็นอิสระได้ จอมพลมองตามร่างบางที่ลุกไปยืนอยู่ที่ริมสระน้ำ สักพักเธอก็กระโดดลงไป น้ำมนต์ลงไปทำไม เขาตะโกนถาม ฉันจะหาแหวนลวดของฉันค่ะ ดูจากระยะแล้วคุณน่าจะเหวี่ยงมันตกอยู่ในสระนี่แหละ พูดจบหญิงสาวก็ดำลงไปที่ก้นสระทันที ทำให้จอมพลที่กำลังจะอ้าปากพูด ต้องอ้าปากค้าง คุณพลนะคุณพล เขวี้ยงไปทางไหนเนี่ย เธอผุดขึ้นมาบ่นแล้วดำลงไปใหม่ โดยไม่ยอมฟังสิ่งที่เขาพยายามจะพูดเลย เขาเห็นเธอดำลงไปอยู่ใต้น้ำซะนาน คิดชมในใจว่าเธอคงปอดใหญ่ อึดดีจริงๆ แต่เอ๊ะ คุณพลฉันเป็นตะคริว น้ำมนต์ตะเกียกตะกายผุดขึ้นจากน้ำมาเรียกเขา แล้วหลุบพลุงลงไปใหม่ จอมพลไม่รอช้า กระโดดลงไปช่วยทันที โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ